สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาในช่วง 11 จนถึง 20 กรกฎาคม 2566 ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันจันทร์ ว่าคนเกิดวันจันทร์จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครู สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ เอาละครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตา ในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์นะครับ ในช่วง 11 จนถึง 20 กรกฎาคมนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดวงการงานของคนเกิดวันจันทร์จะโดดเด่นครับ เมื่อเปิดไพ่ขึ้นมาจะมีแต่ไพ่ที่พูดถึงพลังงานดีๆของคนเกิดวันจันทร์ในเรื่องงานทั้งสิ้นเลย ไม่ว่าจะเป็นไพ่10 เหรียญนะครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงในเรื่องของการงานของคนเกิดวันจันทร์ที่ในช่วง 11 จนถึง 20 กรกฎาคมนี้ทำอะไรก็มักจะเป็นดี ทำอะไรก็มักจะเกิดผล เพราะมีผู้คน มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือ คอยให้การสนับสนุนในเรื่องงาน คนเกิดวันจันทร์มีเกณฑ์ได้ขยับขยายเติบโตในหน้าที่การงานในสายงานที่ทำ บางคนมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไพ่หนึ่งเหรียญจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีในดวงการงานของคนเกิดวันจันทร์ อย่างที่บอกนะครับ บางคนมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง บางคนมีเกณฑ์ได้ขึ้นเงินเดือนอีกด้วยคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลาย ในช่วง 11 จนถึง 20 กรกฎาคมนี้ คนเกิดวันจันทร์จะมีข่าวดีในเรื่องงาน มาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงาน ใครที่รอคอยข่าวดีในเรื่องใด ใครที่หวังในสิ่งใดไว้ สิ่งที่หวังไว้จะเป็นจริง สิ่งที่รอคอยจะมาถึงคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับ ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์นอกจากจะมีเรื่องดีๆเข้ามาแล้ว ใครที่กำลังอยากจะเริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆ ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆที่เข้ามา บางคนเป็นลักษณะของการที่หัวหน้างานอาจจะมอบหมายหน้าที่สำคัญหรือบางคนเป็นลักษณะของการได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงาน ได้จับโปรเจกต์ใหญ่ ได้ทำงานที่มีหน้าที่ความรับผิดชอบ หรือว่ามีความสำคัญมากๆ ก็เป็นได้เช่นกัน คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลาย ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์นะครับ เรากลับมา กันที่ไพ่10เหรียญไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันจันทร์บางคนมีเกณฑ์ได้ออกมาทำอะไรเป็นของตัวเองออกมามีกิจการหรือว่าทำอะไรเป็นของตัวเองบางคนเป็นลักษณะของการออกมาเปิดกิจการเป็นของตัวเองบางคนเป็นลักษณะของการทำควบคู่ไปกับงานประจำที่ทำอยู่ก็เป็นได้เช่นกันบางคนเป็นลักษณะของการกลับไปทำงานกับที่บ้านใครที่ที่บ้านมีธุรกิจหรือว่ามีกิจการใดๆอยู่มีเกณฑ์ได้กลับไปทำงานกับ ที่บ้านกลับไปทำงานกับครอบครัวนะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายคนเกิดวันจันทร์ถ้าเป็นคนที่ทำธุรกิจต้องบอกว่าในช่วง 11 จนถึง 20 กรกฎาคมนี้ ธุรกิจมีเกณฑ์ที่จะ ได้ขยับขยายได้เติบโตการเจรจาธุรกิจการร่วมหุ้นนะครับหรือว่าการนะครับทำงานร่วมกับหุ้นส่วนเป็นไปในทิศทางที่ดีส่วนคนค้าขายบอกเลยว่าขายดีมีกำไรช่วงนี้ขายดีเป็นพิเศษส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศเป็นลูกจ้างหรือทำอาชีพอื่นๆนอกเหนือจากที่กล่าวมาดวงการงานจะดีดวงการงานจะเด่นไม่แพ้กันครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับส่วนคนเกิดวันจันทร์ ที่ดวงการงานจะดีเป็นพิเศษนะครับอาชีพที่ดวงการงานจะดีเป็นพิเศษได้แก่อาชีพที่เกี่ยวข้องกับคนที่ทำธุรกิจค้าขายที่ดินทำโรงงานอุตสาหกรรมหรือว่าคนที่ทำงานกับครอบครัวทำธุรกิจครอบครัวเรียกได้ว่าในช่วง 11 จนถึง 20 กรกฎาคมนี้ดวงงานจะดีเป็นพิเศษนะครับส่วนใครที่กำลังตั้งใจจะขายที่ขายทางขายที่ดินมีเกณฑ์จะขายได้ก็ในช่วงนี้ใครที่ตั้งใจจะซื้อที่เพิ่มขยับขยายทรัพย์สินที่ตัวเองมีให้มากขึ้นไปอีกก็มีเกณฑ์จะทำได้ด้วยเช่นกันคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์นะครับ ใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมากำลังอยากจะเปลี่ยนงานตั้งใจจะเปลี่ยนงานต้องบอกว่าในช่วง 11 จนถึง 20 กรกฎาคม 2566 นี้ยังไม่แนะนำให้เปลี่ยนงานนะครับยังแนะนำให้ดูดูไปก่อนคุณมีโอกาสที่จะเติบโต ในสายงานในงานที่ทำได้นะครับขอให้ใจเย็นๆนะครับอะไรที่มันเป็นอุปสรรคขอให้ใช้สติปัญญาในการก้าวข้ามไปในช่วง 11 จนถึง 20 กรกฎาคมนี้จะมีคนคอยช่วยคุณก้าวข้ามผ่านสถานการณ์เหล่านั้นไปได้นั่นเองคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายส่วนใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะตกงานมานานรองานอยู่สมัครงานไว้หางานอยู่แล้วไม่ได้งานสักที 11 จนถึง 20 กรกฎาคม 2566 นี้หากคุณมุ่งมั่นตั้งใจสมัครงานคุณมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้งานคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับเพราะฉะนั้นขอให้มุ่งมั่นตั้งใจให้เต็มที่นะครับใครที่ยังไม่ได้งานก็ขอให้สมัครงานแล้วได้งานสมดังความตั้งใจใครที่กำลังมองหาการเปลี่ยนแปลงโอกาสดีๆจะมาถึงขอให้ ตั้งใจทำในสิ่งที่เราต้องทำอย่างเต็มที่และเมื่อโอกาสที่ใช่ของเรามาก็อย่าลืมคว้าไว้นะครับโอกาสบนโลกใบนี้มีมากมายพอๆกับอากาศขอให้เจอโอกาสที่ใช่โอกาสที่เหมาะสำหรับตัวคุณครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์กันบ้างนะครับว่า 11 จนถึง 20 กรกฎาคมนี้ดวงการเงินของคนเกิดวันจันทร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์นะครับในช่วง 11 จนถึง 20 กรกฎาคม 2566 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงการเงินของคนเกิดวันจันทร์ครับ 11 จนถึง 20 กรกฎาคมนี้ไพ่2คทาตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเงินของคนเกิดวันจันทร์ที่เริ่มดีขึ้นครับการเงินเริ่มดีขึ้นคนเกิดวันจันทร์ใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาการเงินติดขัดการเงินมีปัญหาต้องบอกว่า 11 จนถึง 20 กรกฎาคมนี้การเงินจะเริ่มดีขึ้นนะครับมีเกณฑ์จะมีรายได้ผ่านเข้ามาในเรื่องของการสื่อสารการติดต่อกับผู้คนการพบปะผู้คนจะนำพาเอาโอกาสดีๆหรือว่าจะนำพาเอารายได้มาให้กับคนเกิดวันจันทร์นั่นเองนะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์นะครับไพ่ The Chariot จะพูดถึงการที่คนเกิดวันจันทร์นั้นมีเกณฑ์จะมีเงินมาจากทางไกลนะครับมีรายได้มาจากทางไกลมีรายได้มาจากช่องทางที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายบางคนอยู่ในช่วงเวลาที่อยากจะปลดหนี้ปลดสินโดยเฉพาะใครที่เป็นหนี้บัตรเครดิตเป็นหนี้เงินด่วน เป็นหนี้เงินกู้ที่เรียกได้ว่าเป็นเงินกู้แบบเงินด่วนนะครับต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะปิดหนี้ปิดสินมีเกณฑ์จะจัดการกับสถานการณ์การเงินของตัวคุณเองให้ดีขึ้นได้คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายสิ่งที่คนเกิดวันจันทร์ต้องระวังนะครับนั่นก็คือคนเกิดวันจันทร์ในช่วง 11 จนถึง 20 กรกฎาคมนี้ไพ่ราชินีแห่งถ้วยไพ่ใบนี้แม้จะพูดถึงการเงินที่ดีของคนเกิดวันจันทร์แต่จะเตือนคนเกิดวันจันทร์ให้ระวังในเรื่องของรายจ่ายที่มาจากคนในครอบครัวรวมถึงไพ่เดอะชาริออตเองก็จะเตือนให้คนเกิดวันจันทร์นั้นระวังในเรื่องของรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับบริวารเป็นเหตุหรือว่านำพาความเดือดร้อนในเรื่องเงินนำพารายจ่ายบางอย่างมาให้และคนเกิดวันจันทร์ยังจะต้องระวังในเรื่องของรายจ่ายบางอย่างที่จะเกี่ยวข้องกับยานพาหนะหรือว่าการเดินทางของคุณเป็นเหตุด้วยนะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับรวมถึงในช่วง 11 จนถึง 20 กรกฎาคมนี้แม้การเงินของคนเกิดวันจันทร์การเงินจะดีการเงินจะคล่องตัวคนเกิดวันจันทร์จะมีเงินใช้ไม่ติดขัดไม่ขัดสนไม่ขาดมือก็ตามทีแต่ก็ให้ระวังในเรื่องของการเงินรั่วไหลเก็บเงินกับตัวไม่ค่อยอยู่นะครับมีมากก็ใช้มากมีน้อยก็ใช้หมดไม่ค่อยจะมีเหลือเก็บครับรวมถึงดวงคนเกิดวันจันทร์ในช่วง 11 จนถึง 20 กรกฎาคมนี้เป็นดวงของการก่อหนี้ก่อสินเพราะฉะนั้นคนเกิดวันจันทร์อย่าไปค้ำประกันใครเป็นเด็ดขาดนะครับไม่อย่างนั้นจะเดือดร้อนได้นะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์ถ้าเป็นในเรื่องของโชคลาภกันบ้างคนเกิดวันจันทร์มีเกณฑ์จะมีโชคลาภผ่านการเดินทางหรือว่าโชคลาภจากเด็กเล็กๆหรือว่าคนในครอบครัวนำพามาให้ครับเพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเสี่ยงโชคก็ดูตามพอเหมาะพอสมพอควรพอดีก็แล้วกันนะครับมีเงินเข้ามาก็อย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมเป็นสำคัญและที่สำคัญนะครับให้ใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายและให้ระวังมิจฉาชีพครับคนเกิดวันจันทร์ครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปนะครับมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างว่า 11 จนถึง 20 กรกฎาคม 2566 นี้ดวงความรักของคนเกิดวันจันทร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์นะครับในช่วง 11 จนถึง 20 กรกฎาคม 2566 ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาครับ ดวงความรักของคนเกิดวันจันทร์ 11 จนถึง 20 กรกฎาคมนี้ต้องบอกว่าความรักของคนเกิดวันจันทร์นั้นอยู่ในสถานการณ์อึมครึมไม่ชัดเจนและดูไม่สดใสสักเท่าไหร่นักนะครับ คนเกิดวันจันทร์ที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ ต้องบอกว่าไพ่สองเหรียญให้ระวังในเรื่องของการจับปลาสองมือ การเจอคนมีโลกสองใบ ให้ระวังให้ดี ระวังไปเจอคนมีแฟนแล้ว ระวังไปเจอคนมีครอบครัวแล้วนะครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลาย ส่วนใครที่เป็นคู่กันอยู่แล้ว เป็นแฟนกันอยู่แล้ว ช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์ ให้ระวังในเรื่องของมือที่3เข้ามาแทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์ของคุณ ไพ่ ราชินีแห่งจันทร์ ไพ่ใบนี้จะเตือนให้ระวังในเรื่องของคนรักที่อาจจะมีความลับกับคุณก็เป็นได้ หรือว่ามีเรื่องปิดบังไว้ มีเรื่องเก็บซ่อนไว้ ไม่ให้เรารู้ รวมถึงระวังในเรื่องของปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ลงตัว เป็นช่วงเวลาที่ความรักความสัมพันธ์นั้นอยู่ในช่วงเวลาที่ไม่แน่นอน เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้นะครับมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องเลิกลาหรือว่าต้องจบกันไปก็เป็นได้ไพ่5เหรียญจะพูดถึงสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่มีเกณฑ์จะต้องลาจากหรือแยกย้ายกันไปไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่ดวงความรักของคนเกิดวันจันทร์ในช่วงนี้อยู่ในช่วงเวลาที่อับโชคในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะครับส่วนคนโสดครับต้องบอกว่ายังไม่มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะครับคิดจะรักใครชอบใครให้ระวังไปเจอคนมีเจ้าของไปเจอคนเจ้าชู้นะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาความรักผ่านพ้นไปคำทำนายใดดีจงเก็บไว้เป็นพลังใจคำทำนายใดไม่ดีจงเก็บไว้เตือนสติและให้เรานั้นเฝ้าระวังใช้ชีวิตอย่างมีสติอยู่เสมอนะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายและสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอฝากคนเกิดวันจันทร์นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายเข้ามาได้นะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับส่วนใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนใจใดก็สามารถที่จะพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้นะครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงอ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์ครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายแต่ใครที่จะถามเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาอยากจะดูดวงขอให้ไปทางช่องทางไลน์นะครับคนเกิดวันจันทร์ครับเอาละครับ ดวงชะตาคนเกิดวันจันทร์ผ่านพ้นไปแล้วนะครับ ก็ขอให้ใช้ชีวิตกันอย่างมีสติแล้วก็ค้นพบความสุขเล็กๆรอบๆตัวครับ ในวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศนะครับ แต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเอง บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันจันทร์ทุกคนนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ สนับสนุนโดยวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงชะตาของอาจารย์ปอคนเปิดดวง ออกแบบตามวันเดือนปีเกิดของคุณโดยเฉพาะ หนุนดวงชะตาเสริมพลังใจโดยไพ่ยิปซีและพลังของเลขธาตุทั้ง 5 สนใจเสริมดวงชะตา ติดต่อผ่านทาง LINE ID 0611498995